ตาดไฮที่ผมมาวันนี้ปรากฏว่ารถแมคโคร รถขุดได้ทำคันฝายตรงนี้เรียบร้อยแล้วสูงตระหง่านงามตา
ชีวิตน้อยๆของท้าวไส ช่างแสนสุขใจ
โน่นสนามกอล์ฟผมอยู่เบื้องล่างนะ
สไลไปทั่วตำบล
งั้นผมจะต้องไป tee off อยู่ข้างบน
ที่ไหน งานบุญประเพณีไปทุกแห่งหน
tee off อยู่ข้างบนนี้ละ
ถามดูผู้คนเขาจะรู้จักท้าวไส
ไปเดินทาง
ท้าวไสคำเลาะสไลไปทั่ว ไม่เคยปวดหัวมองดูหน้าพิษสมัย หายทุกข์หายโศกหายกังวลใจ หากท่านสไลไปกับท้าวไสคำเลาะ ชีวิตแสนดีท่องไปกินไป สนุกสดใสหน้าตาล้อหล่อ หุ่นก็น่ารัก สาวสาวอยากเคลียร์คลอพะเนาพะนอซบอกท้าวไส ท้าวไสคำเลาะสนุกสนาน หัวใจชื่นบานสุขสมฤทัย อยากมีความสุขโปรรีบตามมาไวๆไปกับท้าวไสคำเลาะชื่นใจจังเลย